สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสวนพอเพียงบัวบุญนะฮะ วันนี้จะพามาอัปเดตเงือกสองใจนะฮะที่ผสมไว้กับเกสรตัวผู้ เป็นเกสรตัวผู้ของ ไข่ผสมเพชรนะฮะเป็นไข่เพชรภูกระดึงนะฮะไข่ผสมเพชร เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตนะฮะว่า เขามีการเปลี่ยนแปลงยังไง จากที่ผมสังเกตเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีหรือไม่ดีนะฮะ คือแปลงปลูกเนี่ยผมปลูกเมื่อวันที่ 16 เดือนธันวา ปีที่แล้วนะฮะ2567ในแปลงเนี่ยมันจะเป็น เงือกสองใจทั้งหมดนะฮะมีประมาณอยู่ในแปลงนี้ประมาณ 10 กว่าต้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงที่ผมผสมไว้นะฮะคือผมผสมไว้เนี่ยจะอธิบายก่อนคือมันเป็นการผสม ถ้าเรียกว่าปิดได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่100%นะ คือไอ้ดอกที่ คือวิธีปิดของผมเนี่ยคือดอกไหนที่ยังไม่บานนะฮะหรือไอ้ที่มัน ที่เป็นกระเปาะตัวเมียเนี่ยผมจะห่อไว้ก่อนคือ จะห่อไว้ตั้งแต่เขายังดอกเขายังไม่บานคือจะห่อตั้งแต่กระเปาะเล็ก ๆ แบบเนี้ย แต่อันนี้คือดอกไม่สมบูรณ์นะฮะจะห่อตั้งแต่ ลูกเล็ก ๆ แบบนี้เลยจากที่ผมอัปเดต ในช่องผมเนี่ยจะเห็นว่าผมมีการอัปเดตคือห่อไว้ก่อนนะฮะห่อไว้ก่อนที่จะ มีการผสมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดต และการเปลี่ยนแปลงนะฮะว่าเขามีรูปทรงลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ก่อนนะฮะลูกนี้เป็นเงือกสองใจนะฮะเงือกสองใจผสมปิดนะฮะผสมปิดก็คือเขาผสม กับเกสรเงือกสองใจเหมือนกันนะฮะเกสรตัวผู้เป็นเงือกสองใจตัวต้นแม่ก็เป็นเงือกสองใจนะฮะ ผสมเมื่อวันที่1นะฮะ1 กุมภา68นะฮะวันนี้วันที่3คือผสมได้2วันแล้ว แสดงว่าผสมได้2วันวันนี้วันที่3นะฮะ3 กุมภานะฮะ ตัวนี้เป็นเงือกสองใจผสมกับเกสรเงือกสองใจเหมือนกันนะฮะคือลักษณะรูปทรงแล้วก็สีเนี่ยเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ยังคงเป็นทรงเงือกสองใจอยู่เดี๋ยวให้มาดูอีกลูกนึง อีกลูกนึงก็เป็นการผสมปิดเหมือนกันนะฮะผสมปิดเงือกสองใจนี่ผสมวันที่2เหมือนกัน ผสมเมื่อวานนี้ผสมวันที่2นะฮะ อันนี้เป็นเงือกสองใจผสมปิดนะฮะเป็นเกสรตัวผู้เหมือนกันนะฮะ เกสรตัวผู้ของเงือกสองใจก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังเป็นรูปทรงเดิมอยู่ ทีนี้นะฮะทีนี้ผมพามาดู เงือกผสมใจผสมกับไข่ ที่เป็นไข่มันผสมเพชรภูกระดึงอะนะผมเอาเกสรของมันมานะฮะ มาดูนะฮะนี่ผสมวันที่ 29 นะฮะ 29 มกราคม 2568 นะฮะเป็นเงือกสองใจผสมไข่ แต่ผมเขียนย่อนะมันเป็นไข่ผสมเพชรนะฮะ มาดูการเปลี่ยนแปลงนะฮะคือสีของเขาเปลี่ยน สีจะเป็นลักษณะเหมือนสีเขียวนะฮะ จะเป็นสีเขียว แล้วก็กระเปาะนี่คือใหญ่มากนะฮะกระเปาะจะใหญ่ แล้วรูปทรง คือมันจะสั้นอ่ะมันจะสั้นกว่าเงือกสองใจปกติทั่วไปนะฮะ มีที่เห็นเลยก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็กระเปาะจะใหญ่ เดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวจะ <laughs> หาว่ามันเป็นลูกเดียว คือผมก็แปลกใจเหมือนกันนะในอันนี้วันที่ 29 เหมือนกันนะฮะเป็นชุดเดียวกัน ผสมวันที่ 29 นะฮะ จากสังเกตเนี่ยคือมันจะเป็นทรงแบบ ทรงมันจะสั้นกว่าเดิมอ่ะแล้วแต่มันจะกระเปาะใหญ่ แล้วก็อ้วนนะฮะทรงสั้นกระเปาะใหญ่แล้วอ้วนนะฮะ เหมือนกันเลยนะ อันนี้เป็นเงือกสองใจผสมกับไข่เพชรนะ ผสมวันที่ 29 นะฮะมาดูลูกนี้ลูกนี้ก่อน ลูกนี้นะฮะลูกนี้ก็เหมือนกันนะฮะเป็นทรงเดียวกันเลยนะฮะ เป็นทรงป้อมๆนะฮะเป็นทรงป้อมๆแล้วก็กระเปาะจะใหญ่ ยังไม่พอใจมาดูอีกลูกหนึ่ง มาดูอีกลูกนี้นะฮะลูกนี้ผสมไข่เหมือนกันนะ ลูกนี้ผสมไข่เหมือนกันแต่สียังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะฮะ ผสมไข่เหมือนกันนะฮะผสมเมื่อวันที่ 29 เหมือนกันชุดเนี้ยชุดนี้คือเกสรของเงือกสองใจเนี่ยมันไม่มีผมเอา เกสรของไข่มันมาใส่นะฮะ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ฟันธงนะฮะว่ามันจะต้องเป็นทรงนี้นะ อันนี้คือมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูเฉยๆนะฮะ เป็นการอัปเดตนะฮะอัปเดตให้ดูว่า มันเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือยังไงนะฮะ หรือว่ามันเป็นทรง เงือกสองใจแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือจากที่ผมดูคร่าวๆอ่ะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงของรูปทรงแล้วก็สีนะฮะ คือบางลูกเนี่ยมันจะมีลักษณะออกสีเขียวไปเลยนะฮะ ที่เป็นเงือกสองใจผสมกับไข่ เพชรภูกระดึงเนี่ย ผสมกับไข่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะฮะเพื่อนๆ ผมไม่ได้ ว่ามันจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ คือเราก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปลักษณะแบบไหนนะฮะ แต่คือมาอัปเดตให้ดูก่อนว่า มันเป็นอย่างนี้นะฮะจากที่ผสมมานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ผมก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแล้วก็พิจารณาดูนะว่า เฮ้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปทรงนี้ไหมนะฮะแต่ที่ผมผสมมาเนี่ย คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยจากที่ผมผสมอะที่ผมเขียนป้ายไว้เนี่ย นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงของรูปทรงแล้วก็สีนะฮะ เนี่ยรูปทรงเขาเปลี่ยนไปเลยนะ เปลี่ยนเป็นแบบกระเปาะใหญ่แล้วเป็นลูกแบบอ้วนๆอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูอีกทีนะฮะส่วนรสชาติก็คงต้องรอผลเขาแก่ก่อนนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้สวนพอเพียงบัวบุญนะฮะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะฮะสำหรับการปลูกฟักทองขึ้นค้าง สำหรับค้างนี้เป็นเงือกสองใจนะฮะก็มีการผสมปิด แต่ไม่100%เพราะว่า ไม่ได้ปลูกในโรงเรือนนะไม่ได้ปลูกในโรงเรือน มีการเอา นำเกสรของตัวอื่นมานะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะฮะก็อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังได้รับชมกันประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ